สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่ะหัวเราะแนนโน
หัวเราะ
อ่ะแนนโนหัวเราะไง
ว้า
ทำไมหัวไม่ ไม่หัว ลืมเอายามาว่ะ
พี่โอแนนโน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้แน่นเนอะ
อ๋อนี่แน่นเนาะพี่อันนี้แน่นเนาะ อันนี้ชื่อแน่นโนะนะคะไม่ใช่แนนโนะนะคะ
ตัวแน่นอยู่ตอนนี้
นี่แน่นโนะนะคะส่วนคนนี้เป็นชื่ออะไรนะ
อิ่มครับ
ไม่ชื่อน้องอะไรเนี้ย
น้องพีฮะ พูดเรื่องห้องยาก
เออไอพจน์เหมือนแนนโนะจริงๆพี่โอ
หัวเราะเหมือนก็บอกแล้วไม่ดีหรอกแต่ก็ดี
เฮ้ยแนนโนะเป็นคนดีนะพี่โอ
แม่หัวเราะไม่สักกลัวน่ากลัวไง
เฮ้ยแนนโนะดีนะพจน์เนาะเป็นคนดี
แนนโนมัน ไม่ใช่คนดีแนนโนเป็น
ป้าไปเทคืนยังอ่ะ
เป็นคนดี
ป้าไปเทคืนยัง
แนนโน ยัดเยียดความชั่วให้คนคนนั้นแนนโนเป็นคนยัดเยียดความชั่วอยู่ที่คนเราอ่ะ
เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้
มัน จะเลือกว่าจะเลือกทางไหนจะทำตามที่แนนโนบอกหรือเปล่าแนนโนเป็นคนยัดเยียดมากๆเลย อะไร
น้ำ
เดี๋ยวไหนลูก
แนนโนะ
น้ำเปล่า
แต่
ตอนนี้ปีเตอร์ก็กำลังจะทานข้าวเหนียวมูนนะคะ
ผิดเลยลูก
อันนี้ใส่นี่หรอ
อยากเห็นโต๊ะกินข้าวของปีเตอร์ไหม
ไม่เอา
สั่งตรงมาจากไหน
สวิตเซอร์แลนด์
สั่งตรงมาจากประเทศที่บุคคล
นะคะ โต๊ะกินข้าวของปีเตอร์นะคะ
ที่ไม่ไว้ใจ
ปีเตอร์สั่งโต๊ะกินข้าวนี้มาจาก
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
โต๊ะกินข้าวปีเตอร์เท่ไหม
ตอนนี้กำลัง ข้าวเหนียวมูนนะคะข้าวเหนียวมูนนี่กะทินี่สังขยานะคะสังขยาร้านป้าแจ๋วนะคะไหนดูดิ
เราจะดูแม่ค้า
แม่ไม่กินขนมหวานนะ
ป้าบอกว่าหนูไม่เหมือนแนนโนแต่ป้าบอกว่าหนูเหมือนจุนโกะ
จิงโกะเป็นใครอะ
จุนโกะ
จุนโกะเป็นใครอะ
เป็นคนที่จะเป็นลูกซาตานคนต่อไป
จนโกะ
พี่พีเธอล้อเป็นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแล้วปีเตอร์จะทำสังขยาให้กิน
มันผิดว่า
แม่ไม่เดี๋ยวยกให้แป๊บนึงแม่ไม่กินนะ
กิน แม่จุกเลยนะคะ
ต้องกินน้อยๆคนอายุเยอะแล้ว
ยกอะไรชั่วขาวครับ
อันนี้สมัน
ยอมแพ้
ยอมยกธงนะเดี๋ยวเราจะให้ดู
อิ่มไปแล้วหนึ่งอิ่มไปแล้วสองนะคะ
ครับยกธงเลย
ตอนนี้ก็เหลือ
ยกธงถึงแล้วยก
แนนโนกับพี่ชมพู่นะคะ
แล้วแนนโนยกธงนะครับ
แนนโน
แนนยังไม่อิ่มหรอ
อ้าวแล้วยกธงทำไมอ่ะ
ไม่มีบอก เชื่อคนง่าย
มาดูขนมหวานปีเตอร์กัน
แม่พดมันอยู่บ้านเรามันอ้วนขึ้นนั่นน่ะแม่ น้ำหนักครึ่งกิโล
น้ำหนักไม่ขึ้น
เหรอ
กลัว
นี่ครับขอรีวิวหน่อย โอเคโอเคไหม
โอเคค่ะ ให้แม่ตักให้แม่
ฉันทุก
แม่ไปกินสังขยาก่อน
มีอาจารย์มาให้ยาย
เดี๋ยวยายกินกับพี่
ไปตักให้คุณยาย
ฮะ
เดี๋ยวยายกินกับพี่
ไม่แต่ป้าจะยกเลยไงเอา
ยายอิ่มอยู่ให้ยายย่อยก่อน
งั้นเอายาให้ยายย่อยก่อนเย็นนู้นแล้วกันอันนี้ป้าคนเดียวนะฮะ
ไม่ได้จะ
ยังค่ะยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้
ยกธงแล้วแค่ดูดูเฉย
ใช่จะยอมแพ้นะคะ
นี่ก็
เฮ้ยวันนี้แนนโนกินได้เยอะมากเลยนะ
ๆไม่ได้
เยอะกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้จะดูแนนโนกันอีกไหม ดูครบทุกตอนหรือยัง
ดูครบทุกตอนแล้วดูมา2 รอบแล้วแต่อยากดูอีก
โกหกโกหก
เออ
ดู2 รอบจริงๆครั้งแรกดู spoil ครั้งที่2ดูจริงๆจาก Netflix พี่พี
โกหก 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 โกหก
ผู้สนับสนุนโดยพี่พีกับป้าปุ้ย
โกหก แย่งคนเด็กคนนี้แย่งไอติมทอดคนอื่นนะฮะ
โอ้แยกไปชิ้นเดียวบ้างเอาคืนไปแล้ว <laughs> ครึ่งชิ้น
นิสัยไม่ดีเลย ใครสนใจจะติดต่อเป็นสปอนเซอร์ไอติมทอดก็ได้นะฮะ
รับรีวิวทุกอัน
ทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์ 0966432335 นะ
ไอติมทอดเป็น
โอนมาได้เลยหรือจะโอนสนับสนุนค่าไอติมก็ได้นะฮะ เลขบัญชีตึ๊ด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  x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  นะฮะ เดาเองนะฮะ
ใช่เพราะหัวเราะแบบแนนโนว่ะ
ถ้าแบ่งให้พี่มั่งแบ่งกันถึงแล้ว
ได้
แนนโนแนนโน
เหมือน
เฮ้ยเหมือน
นั่นแน่นเนาะ
นี่แนนโนนะคะนั่นแนนโนแนนโน
ไม่ใช่แน่นเนาะแน่นเนาะ
แน่นเนาะ
ตัว ตัวอ้วนอะ
อ่ะปิดคลิปไปก่อนเดี๋ยวป้าจะกินข้าวเหนียวมูนปิดคลิปยังไง บอกพี่ๆเขาปิดคลิปแบบพี่ๆคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะก็แล้วแนนโนไงก็พูดกันเถอะอ่ะ
นันนุ
อ่ะ
อยู่ดีๆก็หายไป
ไม่ไม่อ่ะเราพูดดีปิดไลฟ์ทำไงปิดไลฟ์เห็นในคลิปปิดไลฟ์ก็ปิดกันยังไง
ก็อยู่ๆก็ปิดไลฟ์เลยทั้งนั้นฮะ
โอกาสหน้าที่จะมาหาใหม่
อ่ะ
เอาเด้
ปิดไงก็ได้
เอาเลย สวัสดีค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปสั่งหมูด้วยที่เพจพี่ชมพู่ทำกินเองนะคะ
ขายของละนางเริ่มขายของละทั้งๆที่เรายังไม่ได้เปิดโรงงานเลยนะคะ โอเคบ๊ายบายก่อนนะโพส
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ น้องพีปิดคลิปบ๊ายบาย ดีๆครับ
ร้อน
ปิดคลิปยังไงครับ ร้อนเหรอลูก
โอเคครับบ๊ายบายครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจพี่ชูทำเองด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายครับ